3ความง่ายที่ผมอยากจะบอกในการใช้เลื่อยไฟฟ้า ลองก่อนอย่าเพิ่งคิดไปเอง 1ใส่แบต ปลด safety กำคันเร่งและใช้ได้เลย คันเร่งต้องกดทั้งสองปุ่ม ถ้ากดปุ่มใดปุ่มหนึ่งจะกดไม่ติด 2 เครื่องเล็กกำลังสูงน้ำหนักเบา มือใหม่ก็ใช้ได้ 3 ทำความสะอาดง่ายไม่ต้องเป่ากรองอากาศไม่ต้องล้างคาบูไม่ต้องจูนน้ำมัน นี่คือน้ำมันเลี้ยงโซ่ เติมน้ำมันเลี้ยงโซ่หรือน้ำมันเครื่องเก่าและใช้ได้เลย ส่วนด้านหน้าจะเป็นสวิตช์ไปเพิ่มกำลังรอบของมอเตอร์ และถ้าใครยังไม่เคยใช้เลื่อยไฟฟ้าผมอยากให้ลองเปิดใจลองใช้ดู